ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่บ้านค่ะ อยู่กับทุกคนเลย นั่นแหละนะ วันนี้ก็มีอะไรนิดหน่อยจะมาบอก เพราะว่าพอครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าชอบทาโลชั่นใช่ไหม มีคนส่งโลชั่นมาให้เยอะมาก แล้วก็วันนี้จะเลือกเป็นตัวนี้ เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกโอเคกับตัวนี้มาก เพราะว่ามันทาแล้วขาวเลย เป็นโลชั่นที่แบบว่าทาครั้งแรกก็ขาวเลยนะคะ ไม่ทาให้ดูแล้ว เพราะว่าทาไปหลายรอบแล้ว แล้วคลิปเนี้ยอัดหลายรอบมาก คลิปนี้คลิปที่ไหนแล้วไม่รู้แล้วทาไปหลายรอบมากนี่ อันนี้คือข้างที่ทา นี่คือข้างที่ไม่ได้ทานะคะ เห็นปะคือเป็นโลชั่นที่ทาแล้วขาวเลย พี่ยาก็ทาคือแบบว่า วันนี้เป็นอะไรไม่รู้อัดคลิปไม่ค่อยได้ แต่คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปสุดท้ายที่อัดจะไม่อัดแล้ว นะ ก็นั่นแหละ คืออันเนี้ยมันจะเป็นโลชั่นสับปะรดนะคะ มี AHA 80% แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมี SPF 100 เลยนะ คือมาตรฐานนะเขาให้ที่ SPF 50 ใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมัน SPF 101 ก็จริง แต่ว่าเอ้ยชอบนะ เพราะว่ายิ่งแบบว่า SPF เยอะอะเรายิ่งแบบว่ามั่นใจว่าแบบว่าผิวเราจะไม่โดนแดดไปทำร้ายไปมากกว่านี้นะ ก็ชอบ SPF ที่มันเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็เยอะดีก็เลยแบบว่าชอบตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้จะมีพวกส่วนผสมที่มันทำให้ผิวขาวหมดเลย เยอะมาก พูดไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมี pineapple ด้วย ทาตัวนะคะ ก็ทาเช้าเย็นเป็นโลชั่นปกตินั่นแหละนะ ก็อันนี้ขวดนะคะ นี่คือเนื้อครีม ให้ดูสีเหลืองอ่ะฮะ กลิ่นแบบเป็นกลิ่นสับปะรดเลยนะคะ ก็กลิ่นสับปะรดจริงๆอ่ะพี่อาร์ตฝากทา โอเค ก็วันนี้จะมาบอกแค่นี้แหละว่าขอบคุณมากนะคะ นั่นแหละ ก็อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็จะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้นะสำหรับคนที่บอกว่า คือทุกคนมาชอบความขาวกันอยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปแบบว่าศึกษาไปอะไรก็ได้ เพราะว่ารีวิวเยอะมากนะตัวเนี้ย เยอะแบบมากๆ คือต้องการอะไรพี่อาร์ตมือก็ได้มือมากคือรีวิวเยอะมาก ลองไปแบบศึกษาดูรายละเอียดอะไรก่อนก็ได้นะคะ ใครชอบไม่ชอบยังไง แต่ว่าเอื้อว่ามันก็โอเคเลยนะ เพราะว่าทาแล้วขาวเลยนะคะ ใครที่ชอบความขาวก็น่าจะชอบกัน ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่แล้วบอกว่าชอบทาโลชั่นใช่ไหม มีคนส่งโลชั่นมาให้ฉันเยอะมาก ก็เอื้อยชอบกินพิซซ่าค่ะ แม่ชอบกินส้มตำมาก พี่ยาชอบกิน KFC พ่อชอบกินอะไรแม่ พ่อกินทุกอย่างนะคะ พ่อกินได้หมด สมมติแล้วพ่อกินได้หมดพี่กระเทียมอะไรสักอย่างพอแล้วโอเค วันนี้ก็ไปไร้สาระแล้ว บาย